การช่วยเหลือคนเปราะบางเนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนเพราะว่ามันนอกจากเป็นเรื่องของเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมแล้วเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของเขา มันมีผลต่อภาพของคนไทยเองด้วยนะคะว่าเราไม่ทอดทิ้งกันเราดูแลกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ เราเป็นข้าราชการนะคะเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำให้เต็มที่ตอนนั้นบอกได้ว่าสถานทูตคือเราทำเต็มที่ค่ะเรามีเที่ยวบิน มีที่ว่างเท่าไหร่เราส่งคนไทยจำเป็นกลับได้เราส่งทันทีค่ะถ้าเราทำสุดความสามารถที่ทำได้ขอให้เมืองไทยสามารถรองรับได้เราพร้อมเสมอแล้วก็การจำกัดการเดินทางเวลามีโรคระบาดเนี่ยค่อนข้างจะเพิ่มภาระ งานพอสมควรให้กับคนที่อยู่ด้านข้างนอกนะคะสถานทูตสถานกงสุลใหญ่เนี่ยเพราะว่าคนไทยในต่างประเทศเมื่อไม่มีที่พึ่งเนี่ยเขาก็จะมาหาสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ซึ่งบางครั้งเราก็แก้ปัญหาเขาได้บางครั้งมันก็ค่อนข้างฉุกละหุกเหมือนกันนะคะอย่างกรณีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยเขาคิดว่าไม่น่ามีใครได้เตรียมการก่อนนะคะมันก็เป็นความท้าทายที่ทุกประเทศมีร่วมกันและอาจจะแตกต่างไปในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ทำให้รู้ด้วยว่าการช่วยเหลือคนเปราะบางเนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนเพราะว่ามันนอกจากเป็นเรื่องของเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมแล้วเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของเขา มันมีผลต่อภาพของคนไทยเองด้วยนะคะว่าเราไม่ทอดทิ้งกันเราดูแลกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ